รถมาแล้วรถมารถมาพ่อรถมา
มาน้อยเสร็จแล้ว
รถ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 
ยากครับง่าย
โอ้โหเนี่ย
นั่งเที่ยวนั่งถ่ายรูปไหมครับกล้องมาเองคนละสิบบาทครับ
แล้วนะ แต่เมื่อเช้านี่เองจริงๆนะ ไม่ทันอ่ะ ปลาแล้วก็
นั่งถ่ายข้างบนได้ครับคนละสิบบาทนะครับช่วยค่ามาครับ
ขึ้นถ่ายรูป
ขึ้นเลยครับ สิบบาทอย่างที่เป็นเหล็กขึ้นเลย แม่ขึ้นด้วยขึ้นมาขึ้นด้วย มันเจ้าของนั่นขึ้นเลยรถไม้คันนึง
ไปมาแล้ว ไปถวายพระป่า
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย คนละสิบบาท
เอาไปไปไปจะอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวรอจากตรง
คุณยายขึ้นด้วยก็ได้นะครับ ขึ้นข้างบนให้น้องนั่งตักนะครับที่เป็นคนคนละสิบบาทเองครับช่วยค่าอาหารนะครับถ่ายกี่รูปก็ได้ครับพี่
เกียดเสียตังค์ ยายขี้เกียจเสียตังค์ ถ่ายคนสวยๆมาการ
เดินแบบนี้ตอนนี้มันไม่สวย
แต่ที่มันไม่สวย
ใส่ดอกใส่ดอกใหม่ลงทุนไปพัน
เออค่ะ
กำลังได้คืนร้อยยี่สิบ
ใจเงยหน้าหน่อยลูกถ่ายรูปเออ
ขึ้นเลยครับคุณยาย
ถูกต้องนะครับ ยิ้มไว้หนึ่งสอง เยี่ยมเลยครับผม โอเคครับผมเยี่ยมมาก ร้อยเดียวครับสิบสองนิ้ว ร้อยเดียวนะครับ ดูตัวอย่างนะครับได้พระธาตุอย่างนั้นนะครับด้านหลัง
เดี๋ยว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 
ต้นไม้ตรงกลางนะครับที่เราเห็นนะครับ
อ่ะปลูกมาเอาแป้งในนี่ท้าเห็นแก้มเห็นเค้กกูเนี่ยในกระเป๋ากูเนี่ยแล้วไพ่กระเป๋ากู
ยี่สิบบาท ได้ตังค์แล้ว
ใช่แล้วก็เรียกเหลือบอกว่า คัดนี่เขามีหอยหมอกใส่ที่ วาสนาผมเอามันเนี่ย
<laughs>
งามไม่สมมากงาม บอกเนี่ยมัน มันย้ายไทยมาถึงวัด สิบบาทสุดท้ายแล้ว ต้องเดี๋ยวขึ้นรถไปถ่าย
จับปั๊บไกลเลย เอามา
ใกล้ตัวนะเราต้องมาอยู่ตรงนี้
นี่นี่มองพ่อมองพ่อนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะดูจับก่อนจับกล้องก่อน ได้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 
หนึ่งลูก กันเหนียว อ่ะ
หนึ่ง สอง เช็คดูก่อน
เห็นแต่ประตูนะไปไป เร็วตาท้ายไหนไป ไปใช่
ถวายเป็นพุทธบูชากับองค์พระธาตุลำปางหลวง นะครับถวายเนื่องในงานประจำปีประเพณี ที่เป็นพรรษาพระธาตุลำปางหลวงเป็นประเพณีทุกปีนะครับที่จะมีการถวายผ้าห่มองค์พระธาตุซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับท่านใดที่ อาจจะร่วมทำ ต่อไปก็มีนะครับ นางสาวนนทรัตน์เจริญทรัพย์ นะครับจากพิษณุโลกนะครับวันนี้เจริญทรัพย์ก็ได้เจริญเงินนะครับจากพิษณุโลกหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพื่อท่านมีสีสุขร่ำรวยเงินทองให้มีโชคมีชัยคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับก็เขียนชื่อนามสกุลไว้ที่สมุดรับบริจาคนะครับว่าได้มาทำบุญในการซื้อที่ดินยี่สิบสี่ไร่นี้ถวายไว้กับวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับทางวัดได้ซื้อและได้สร้างนะครับถวายไว้กับวัดพระธาตุลำปางหลวงร่วมกันสร้างถนนเข้ามาสู่วัดพระธาตุลำปางหลวงทางวัดได้ซื้อได้สร้างเป็นเงินสามสิบห้าล้านบาทนี้เรามีส่วนร่วมทำบุญจะเป็นยี่สิบบาท ห้าสิบบาทร้อยสองร้อยก็ขอเชิญนะครับที่เต็นท์ ประชาสัมพันธ์รับบริจาคก็ขอเชิญนะครับ ก็นำเงินของท่านติดที่ริบบิ้นนะครับยี่สิบบาทก็ได้ห้าสิบบาทก็ดีร้อยสองร้อยก็ถือว่าเราก็มีส่วนร่วมนะครับในการถวายผ้าป่าลอยฟ้าในครั้งนี้ปีในมีครั้งเดียวนะครับในงานประจำปีประเพณียี่เป็งนะครับท่านใดจะทำบุญก็เชิญเลยเดินตรงเข้าไปนะครับที่คณะกรรมการไม่ต้องอายนะครับว่าว่าจะบริจาคยี่สิบบาทห้าสิบบาททางใจนะครับท่านที่จะทำบุญก็ขอเชิญนะครับ ส่วนด้านทิศตะวันออกนั้นก็เป็นผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับผ้าห่มองค์พระธาตุนี้ก็จะได้ถวายเป็นพุทธบูชากับองค์พระธาตุเขียนชื่อนามสกุลไว้แต่ห้ามวาดรูปนะครับถ้าห้ามวาดรูปคณะกรรมการปีร่วมกันถวาย ผ้าห่มนี้แด่องค์พระธาตุลำปางหลวงนะครับท่านใดจะทำบุญก็ขอเชิญเขียนชื่อนามสกุลเซ็ตบริจาคที่ตู้บริจาคนะครับ สำหรับผ้าป่าลอยฟ้าที่อยู่เต็นท์ด้านตะวันตกนั้นนะครับท่านใดจะทำบุญก็ขอเชิญนะครับสองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้าไปเลย
พ่อห้องน้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ
จากแล้วก็ไป
อุ้ย ย้ายค่ะจะได้จับ
จะถ่ายรูปมามาถ่ายรูปหน่อย
ไม่ค่ะจะไปขึ้นนะ ไปขึ้นนะ
ศีลมากบุญนะครับที่มาทีหลัง มาแล้วยังมาได้ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าก็ขอเชิญนะครับ การที่เต็นท์ด้านหน้าประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับใจ ของยอดผ้าป่าลอยฟ้านะครับจะได้ถวายกับองค์พระธาตุโดยพญานาคที่อยู่ด้านบนนั้นก็จะได้นำขึ้นไปถวาย กับองค์พระธาตุที่ด้านบนนะครับก็ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ ส่วนด้านตะวันออกนั้นก็เป็นผ้าห่มนะครับผ้าห่มนี้เราก็ถวายกับองค์พระธาตุ
มาทุกวันเนี่ยย้ายพาไปรอบย้ายพาไปรอบ
การถวายในงานประเพณีบริจาคนะครับ สำหรับที่โต๊ะรับบริจาคนี้เป็นการทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ซึ่งการทำบุญซื้อที่ดินนะครับร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ต่อจากนั้นก็มีนาย
เดี๋ยว
ชัยนาง
เบิ้งเขียนอยู่
สุรีรัตน์รุ่งสูงนะครับนครปฐม